สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมานติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko 9826 คลิปนี้เป็นคลิปที่ 551 ช่อง Sujiko 9826 วันนี้เรามาดูแว่นกันนะ หัวข้อวันนี้คือแว่นเสียอย่าทิ้ง ซ่อมได้ ผมทำคลิปไปแล้วน่าจะ2คลิปนะ เกี่ยวกับการซ่อมแว่นที่เสียนะ อันนั้นเป็นแว่นพลาสติก นะ ถ้าใครมีแว่นพลาสติกก็กลับไปดูคลิปผมได้ ถ้าขาหัก กรอบหัก นะ ไม่ว่าจะเป็นขาหักหรือกรอบหักเราก็ใช้ กาวช้าง เอากาวช้างติดก็อยู่ กาวร้อนอยู่นะ หรือจะเป็นกาวมหาอุดอย่างที่ผมทำไปก็ได้ สามารถที่จะต่อขาขึ้นมา ให้มันเหมือนเดิมแล้วเจาะรูขันสกรูมันก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะ อันนั้นคือพลาสติกนะ แต่พลาสติกมันถูกๆใช่ไหมหรือว่าแพงๆมันก็มีนะ แพงๆก็มี แต่ถ้าถูกๆก็ทิ้งไปก็ได้ก็แล้วแต่ หรือแต่บางคนก็เสียดายนะเขาก็อยากจะซ่อม ก็เอากาวช้างติดกาวร้อนติดใช้ได้นะ ถ้าเป็นเหล็กอย่างนี้เป็นเหล็กนะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นเหล็กหรือเป็นไทเทเนียมหรือเป็นอลูมิเนียมนะ ให้ใช้แม่เหล็กดูด เอาแม่เหล็กมาดูดก็รู้เลยว่ามันเป็นแว่นเป็นอะไร ถ้าเป็นเหล็กถ้าเป็นอลูมิเนียม บัดกรีได้ นะ เนี่ยพวกเนี้ยใช้บัดกรีตะกั่วบัดกรีพวกเนี้ยได้นะใช้หัวแรงนะได้สเตนเลสยังพอไหวนะ แต่ต้องขัดให้มัน ต้องขัดผิวให้มัน เยอะๆหน่อยแล้วผมเคยบัดกรีนะ ก็อยู่เหมือนกันนะครับ แต่แว่นตัวใหม่ตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ มัน แม่เหล็กดูดแล้วไม่ติดนะ เบามากแม่เหล็กดูดไม่ติด40 บาทนะ ถ้าเสียก็ทิ้งอะแหละแล้วซื้อใหม่นะครับ แต่ถ้าจะบัดกรีก็ลองเอาตะกั่วมาบัดกรีดู ก็อาจจะได้อยู่นะ แต่ตัวนี้ไปไหนแล้วตัวนี้ ไทเทเนียมเบต้าไทเทเนียมนะ ตัวนี้นะ เบต้าไทเทเนียมแม่เหล็กดูดไม่ติดนะ เนี่ย มันจะเป็นที่ ตรงเนี้ย ตรงขามันเป็นเบต้าแต่ตัวกรอบนี่ผมว่าน่าจะเป็นเหล็กผสมนะ เนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะบัดกรีได้ นะครับ แต่ตรงไทเทเนียมตรงเนี้ยบัดกรีไม่ได้ นะครับ ตัวนี้เป็นไทเทเนียม นะเหมือนกัน ก็ บัดกรีไม่ได้ผมลองเคยที่มันเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังว่าตรงนี้มันหลุดไง จุด spot นี้มันหลุดผมก็เลยเอาตะกั่วมาบัดกรีบัดกรีไม่ได้ นะครับ พอบัดกรีไม่ได้ ผมก็ทิ้งไว้แล้ว เกือบ30 ปีมั้ง ไม่ได้ทำอะไรเพราะผมก็ไม่รู้จะไปซ่อมที่ไหนตอนนั้นนะ ผมก็เลยไปซื้อนู่นซื้อนี่มาซื้อไอ้ลากอส 6,000 กว่าก็หาย ซื้อ1,000 กว่าก็พัง ก็เลยตอนหลังก็เลยซื้อถูกๆ200 กว่ามาใช้ก็ยังไม่พังนะเนี่ย ยังไม่พังนะ ก็ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าไปซ่อมที่ไหนบ้าง นะให้ไปที่ฟิวเจอร์พาร์คคือวิธีซ่อมไทเทเนียมมีอยู่2วิธีนะ อันที่1คือ spot อันที่2คือเชื่อมด้วยแก๊ส อาทิตย์แรกผมไปหาร้าน spot ก่อนที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมีนะอยู่ชั้น ผมไม่แน่ใจตรงนั้น MK สุกี้อ่ะผมไม่แน่ใจว่าเป็นชั้นหนึ่งหรือชั้นใต้ดินอ่ะอยู่ตรงข้ามเลยแล้วก็อยู่ใต้บันไดเลื่อน ผมไปถามแล้วเขาบอก300เขา spot ให้เลยนะเนี่ยเขา spot ตึ๊กเสร็จแล้ว300ผมก็ถามเขาว่า แล้วมันจะพังอีกไหม เขาบอกว่าไม่รับประกัน ก็เลยถามว่าแล้วไอ้คนที่เขาเอาไป ใช้แล้ว พังไหมเขาบอกว่ามีเยอะเลยกลับมาใหม่ คือไปใช้เสร็จแล้วมันก็หลุด ผมก็เลยบอกว่างั้นไม่เอาแล้วผมไม่ซ่อมแล้วผมก็กลับมา เสร็จแล้วก็ไปถามร้านแว่นธรรมดาว่าตรงนี้ทำอะไรได้บ้างเขาบอกว่าอ๋อได้ต้อง เชื่อมด้วยแก๊ส600แล้วตรงนี้จะดำเลยนะเขาบอกจะไหม้ดำเลยนะ เพราะแก๊สมันร้อนไง ผมบอกอุ๊ยงั้นไม่ซ่อมดีกว่า ก็เลยวันรุ่งขึ้นผมก็เลยไปคุยกับท็อปเจริญเพราะผมตัดที่ท็อปเจริญนี่ เขาบอกว่าโอ้ยซ่อมได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งเสร็จ โอ้นานกันเนาะ ก็เลยอ๋อทำก็ทำก็เลยให้เขาทำพอเสร็จแล้วเอากลับมา ผมก็เลยให้ท็อปเจริญเขาตัดแว่นเลย พอตัดแว่นวันรุ่งขึ้นเขาโทรมาเขาบอกว่าพังแล้ว กรอบมันหลุดอีกแล้ว เขาจะส่งกลับไปซ่อมใหม่นะพอกลับไปซ่อมใหม่ท็อปเจริญเที่ยวนี้ผมว่าเขาน่าจะเชื่อมแก๊สนะนี่ไงเขาเชื่อมหนาขึ้นพอกเต็มเลยนะ แล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะก็ เขาน่าจะขัด นะไอ้ที่ดำๆมันน่าจะขัดออกแล้วก็ เรียบนะ ก็ใช้ได้นะดูแล้วไม่น่าเกลียดอะไร ก็เลยตัดแว่นมานะครับ ถ้าของใครพังนะ ก็ไปให้ท็อปเจริญทำนะบอกเขาว่าเราทำนี่แหละท็อปเจริญแต่สาขาโน้นสาขานี่บอกเขาเดี๋ยวก็ทำให้ไม่มีค่าใช้จ่าย พอทำเสร็จแล้วก็ตัดแว่นที่ร้านเขานะใช้เลนส์ถูกก็ได้ คือเลนส์ถูกดูหน้าของเขาอะผมเคยตัดนะเมื่อไม่นานนี้เองนะ ผมก็เคยตัดมา1,200เขาลดราคา 50%ในช่วงนั้น ปกติเขาจะลดอยู่ 30 แต่ช่วงนั้นลด 50 ก็เหลือ 1,200 จาก 2,000 กว่านะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็แว่นแพงๆก็ไปซ่อมนะ แต่ถ้าแว่นถูกๆก็จะทิ้งไปก็ได้ไม่ได้เสียดายอะไรนะครับอีกนิดนึงนะ ถ้าแว่นที่บอกว่าเสียแล้วไม่ซ่อมนะ แต่เลนส์มันยังดีไง ให้เลือกซื้อรุ่นเดิมกลับมา ไปหาร้านเดิมหรือที่ไหนก็ได้ เอากรอบไปเทียบ แล้วก็ซื้อเลนส์ไอ้แว่นตัวเดิมมา แล้วก็เอาย้ายเลนส์เก่ามาใส่กรอบใหม่ได้ ไม่ต้องไปตัดเลนส์ใหม่นะ นี่คือวิธีที่ไม่ต้องเสียตังค์เยอะนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ เครื่องกรองน้ำ ROC ขั้นตอนควบคุมด้วยไมโครโปรเซสเซอร์อัจฉริยะ Sujiko จะมีเสียงเตือนหลังเปิดเครื่อง จากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่ระบบ auto flush น้ำทิ้ง เป็นเวลา 18 วินาที แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่โหมดของการกรองน้ำปกติ หรือ Purify มีระบบเตือนเมื่อไม่มีน้ำ มีสัญลักษณ์ของซอสเตือนว่าไม่มีน้ำเข้าเครื่อง มีระบบควบคุมการตรวจเช็คค่า TDS ของน้ำได้ 4 ppm ผลการตรวจเช็คน้ำ RO จากเครื่องกรองน้ำ Sujiko มีผลดังนี้ น้ำประปาเข้ามีคลอรีน น้ำ RO ไม่มีคลอรีน น้ำ RO ไม่มีตะกัน ค่า TDS อยู่ที่ 1 ppm จึงเป็นเครื่องกรอง RO คุณภาพสูง เครื่องกรองน้ำ Sujiko 4 ขั้นตอนเซลล์ 10,500 บาท จาก 15,000 บาท 5 เครื่องสุดท้าย รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น 25 เดือน จะคืนค่าส่งหากมีการส่งซ่อม แถมไส้กรอง PP 10 นิ้วทั้งหมด 4 อัน แถมที่เปิดกระบอก 10 นิ้ว แถมน้ำยาเช็คคลอรีน แถมน้ำยาเช็คตะกัน แถมถังแรงดัน 3.2 แกลลอน แถมก๊อกน้ำสเตนเลสอย่างดี 304 ไม่เป็นสนิม โปรโมชั่นเพียง 5 เครื่องสุดท้าย ในราคา 7,900 บาท ค่าดูแลรักษาแสนจะถูก ระยะเวลา 2 ปีหรือมากกว่าเพียง 750 บาท สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ RO ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ 0811742480 ค่าส่ง 20 บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ